ฮัลโหลวันนี้ก็อยู่ใน Mimic กับ เออ Mimic chapter
สาวสองชายหนึ่ง
เออเออใช่สาวสองชายหนึ่งแต่เสียงทำไมเป็นผู้ชาย
ราอุล
โอ้
แล้วก็พวกเราก็มาเปิดคลิปกันโคตรพิสดารเลย
โอ้ โอ้
ปกติเขาจะไปเปิดคลิปกันด้านล่างใช่ไหมนี่ไม่ใช่ อันนี้มาเปิดคลิปด้านบนเลย ไปลงดีกว่า อันนี้เราจะมาเล่นเป็น
เออ
chapter 3ที่เพิ่งปล่อยออกมาแบบสดสดร้อนๆนะ
ไม่สดเพราะเพิ่งปล่อยมาเมื่อวาน
จะบอกไว้ทำไม <laughs> บอกว่าอัดวันเมื่อวานดี เออ
เออ นะครับ
นนท์เข้ามา
นี่
ตั้ง ตั้งชื่อคลิปว่าผู้เชี่ยวชาญเกมผีกับดินแดนที่ไม่รู้จัก
เกิดแหละ
โอเคขอปรับปุ่มแป๊บหนึ่ง
เอ้า
เฮ้ยอยู่ไหนอะ อู้เพิ่งรู้เนี่ยนรกมันสภาพเป็นงี้
ดูสีหน้าคนที่เดินมาก่อนนะ
นรกชั้น7
ยุกิยุกิ ลองหันมาดูสีหน้าคนที่เดินมาก่อนนะ
<laughs>
เฮ้ยอะไร อุ้ยพี่บ่าวคนนี้เป็นใคร อุ้ยควายธนู ไอ้เหี้ยควายธนูควายธนู บทเหี้ยอะไรครับ
บนภาษาปีศาจไง
เออภาษา
ไอ้เหี้ยโหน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 แล้วอยู่ๆมี Google Translate แปลภาษาปีศาจให้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะ
<laughs>
Google Translate ไอ้เหี้ยโคตรดีเลย
เดินนำมาแล้ว แล้วก็ คงไม่ต้องเซ็นเซอร์นะ
อี
เอ้ย
ลดคำพูดนั้นด้วย เดี๋ยวช่องผมโดน
โอ้ยโมโมตาโรส
โมโมทาโร่
โน
<laughs>
โอ
skip skip skip
้อะไรไม่รู้
โอเค skip skip skip
skip โอเค
นอน skip นอน skip
กด skip แล้วใน spacebar แล้ว
เออ
โมโมทาโรสโอ้ยยูกิจำได้ไหมหัวใจนี่ที่ดวงวิญญาณที่เราไปให้โมโมทาโรส เอ้ย อุ้ยหัวใจกีฟีส
ได้หัวใจมาแล้วหนึ่ง ช่วยกันหา
กีฟีส หัวใจหนึ่งแล้ว
ไอ้โดนแมงวันกัดคอ
อะไรโดนมึงโดนอะไรนะ
โดนแมงวันกัดคอ
แมลงปอเหรอ ไหนว่าแมลงปอ
ไปแหละ
ผู้เชี่ยวชาญเกมผีกับโลกใบใหม่ที่เขาไม่รู้จัก เมื่อกี้เห็นอันหนึงอยู่ในห้องของโมโมทารอส
เมื่อกี้เก็บหัวใจแล้วทำไมมันไม่นั้นวะ
ไม่มึงไอ yugi ใส่ไปแล้ว yugi ใส่ไปแล้วเมื่อกี้กูเห็นอันในห้องของโมโมทาโร่
อ๋อ
ทำไมใส่ไม่ได้โอเคได้ละ อุ้ยปั่นน้ำผลไม้
ปั่นน้ำผลไม้
อี อี
ปั่นน้ำผลไม้
โอ้
โอ้
อุ้ยแหลกละเอียด
ประตูเปิดแล้ว
อุ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยว แป๊บนึงขอเช็คเวลาก่อนเดี๋ยวถึงเวลากินยาโอเคถึงเวลากินยาแล้ว
นอนทางนี้
โอ้ย
อุ้ยสายเวท
รอแป๊บนึงได้ไหมขอกินยาก่อน
เออไม่น่าทันอะ
ดูสายเวทเด็กมารอยู่ กำลังดูโกโจไล่เวทอยู่
ชิบหายแล้วกู
นี่ไหนวะ yugi
หืม
มึงเห็นสีมึงดูสีหน้าตัวละครกู
<laughs>
นั่นแหละสีหน้ากูตอนนี้
นนมาแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย มันว้าไป เฮ้ยเฮ้ยพี่ไปทำไมพี่
ว่า
เอ้าเหี้ยอะไรไง
โอ้
แมว
พี่ไปทำไม
ไม้รู้สึกว่ามันอ่อนอ่อน
ไม้อ่อนไม้อ่อน ไม่ใช่ไม้สักบอกได้เลย
ใช่เพราะมันโคตร อ่อนเลยแบบโลลงมาปุ๊บมันก็พังแล้ว
รอด้วย
อุ้ย โลก
โอเคถึงละ
อันนี้จำได้ต้องไปหาคบเพลิง
ใช่ไปหาเขาเพิงไป
เฮ้ยไอ้เต้าไอ้เต้า
ไหนไอ้ต้าวะ
ไออันนี้ไม่น่ากลัว
นี่เหรอไอ้ต้าว
ไอ้เต้า
เยี่ยว
กูได้ไม้ละอันหนึ่ง
เฮ้ยเจอตรงนั้นละ yugi ไม่เก็บเลยไปเก็บเลยเดี๋ยวกูลองหาดู
โอเค เออผิดทาง
ไอ้เต้าน่ารักไอ้มือร้องไงวะ
ผิดทาง
เอาทางผ่านอยู่ตรงไหนอะ
ทางอยู่ทางนี้
เนี่ยไฟวิเศษ
ได้ผ้าได้ไม้มาแล้วแล้วก็ขาดอีกอันหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น
ไฟโลกัน
เออได้ยินเสียง
พามึงมาเลยอยู่ตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวกูไปหยิบอันไกลๆตรงนั้นดีกว่า
โอเค
มองไม่ค่อยชัดเลย
นี่จุดไฟตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไอ้สีม่วงๆอ่ะ
เดี๋ยวขอเข้ามาหยิบ
มองไม่เห็น กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โอ้ย
อะไรยุงเหรอเอ้ยเจอแมงปอเหรอ
แมงปอแมงปอแมงปอ
ทำยังไงต่อเนี่ย
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ตัวกูไม่ใช่ตัวกู
มึงล่อให้หน่อย
จุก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 
อ้า
ตายแล้วหนึ่ง
โอเคข้ามมาได้ละ
ไปเผามัน
เข้าจากหลัง
กูได้ผ้ามาแล้วได้ผ้ามาแล้ว
อ้าวเกิดไหนวะมองไม่เห็นมืด
อุ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยทูเฟส
โอ้ย
อุ้ยเฮ้ย
อันนั้นเผามันแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
เล็กรอบน่าจะเล็กรอบนึงเขาต้องเผามันอีกรอบนึงต้องฌาปนกิจมันให้เสร็จสิ้น
มีอันขวามืออันนึง้
ต องมรณภาพไม่สมบูรณ์แบบ
มันอยู่ข้างในห้องนู้นแล้วเราต้อง ล่อมันมา
ใช่เราต้องมรณภาพมัน
กูได้มาอันนึงแล้วแล้วก็
ได้ผ้ามาหนึ่งอันแล้ว
ไหนวะ ขาดไม้ดิ เต้าไอ้เต้าน่ารัก ไอ้เต้าน่ารักมันเป็นอย่างไร
ได้ไม้มาละ ขาดไม้อันนึง
มึงไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ขาดไม้กี่อันมันต้องใช้ไม้กี่อันอ่ะ
มีทรง
ไม้สอง
สอง
อุ้ย
ไอ้เต้าน่ารัก
ชิป
โอ้ยโดนหลอก
เอ้ยเจอละ
เออฟัง
ได้อะไรวะ ได้ผ้า
เสียร้องดูเหมือนเครื่องยนต์รถเลยเอ้ย มันดักอยู่ที่จุดสปอน
ได้ผ้ามาแล้ว อุ้ยเหี้ย
ทางนี้
ไม่ใช่กูหรอกมั้ง กูจริงด้วยเหี้ยอุตส่าห์เก็บของมาอีกเวรเนี่ย
ไปไหนไม่ได้เลยดัก
กูได้คบเพลิงมาอีกอันนึงละ
โอเคเผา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 มันเผามันทำได้กินมัน มองไม่เห็นเหี้ยเลย
เฮ้ย
เอ้ากูหลุดเกม
เอา
เอ้า
ไม่แหลก save ไว้
กลัวอะไรเพื่อ save อะ
ไอ้แท่นบูชาวิเศษไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็หลุดเหี้ยอะไรวะ
save ไว้ก่อน
เนี่ย กูกลับเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย กูมาสานต่อความฝันไว้เหี้ย
กูคือความหวังอยู่
เอกขึ้นให้ save แล้วเนี่ยตอนนี้
กูหายังไม่เจอเลย
เข้ามาแล้วแม่งโคตรแหลกเลยเฮีย
แหลกเพราะอะไรไม่รู้
เพราะว่าที่มันในนี้ มันไงอะ แม่งอะไรอยู่ดีเฮีย แต่ลื่นขึ้นเยอะเลย ยูกิผีมีไหนวะ
กูยังหาไม่เจอเลย เนี่ยกูถือคบเพลิงตลอดเวลาเลยเนี่ย
ไอ้เต่าน่ารัก กูจำทางแถวนี้ไม่ได้อะ อีกแล้ว
อันนี้ทางออก
อุ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรกูโบจิ มันอยู่ไหนวะ โอ้
เอา โทษ <laughs> โทษ
โอเคครับพลาดแล้วนี่ พอตรงนั้นได้เปล่า
มาเอาตรงนี้
ทางนี้เปล่าวะ อยู่ที่ย้ายกูขอ
กูขาดผ้าหนึ่ง
กูเจอตาละเดี๋ยวกูจุดไฟก่อน
โอ๊ยตกใจหมด
อุ้ยตาน่ารัก
ได้
จุดไฟอะไรเหี้ย
ไอ้ผ้ามา ผ้ากี่อันอะ
นี่ไหนวะ
นั่นแหละดิ
ไอ้เหี้ยพอที่อย่างงี้แม่งหาไม่เจอ
มันกลัวแล้วมั้งมันกลัวแล้วมั้ง
แบบเนียนเกิน รู้เหรอ
เออ
ต้องเอาให้ตาย ถ้าอย่างนั้นต้องเอาให้ตาย
ไอ้เต้าอยู่ตรงนี้พอดี สติ๊กขาด
ต้องเอาให้กลัวถึงนรกไปเลย อยู่ไหนวะที่ก็ไม่ใช่แคบๆ เหี้ยตกใจหมดไอ้สัส
ไฟม่วงอยู่ไหนไฟม่วงอยู่ไหน
ไม่รู้
กูโดนแมงวัน เด็ก
นี่มันอยู่ไหนวะ
ก็นี่เสียงเท้า
อ้าวเจอตัวละ
พูดว่า
ไปทางออกเลยไปทางออกเลย เฮียเดินดุ่มๆมาเจอไอ้สัตว์
ทางออกทางไหนแล้วเนี่ย
เอายังเผาไม่สำเร็จเหรอยังทำภารกิจไม่เสร็จ
อะไร
ยังทำภารกิจไม่เสร็จ
พอดีเลยถือคบเพลิงไว้อีกอันนึง
เดี๋ยวกูรอมึงเผา
กดอะไรเพื่อเผาอะ
เหลือแค่ตัวมันอ่ะถึงจะเผาได้
อ๋อ
ประตูมันยังไม่เปิด
ทำไม
ใจหมด
เอ้าคบเพลิงกูหาย
นี่เสียงตีนมาป่ะ
ไหน มันไม่เดิน
เอ้ยนี่
เผามันเผามัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
นอนเผาเร็วเผาเข้าไปเผา
โอเคกำลังวิ่งไปทางออก
เผาแล้วเผาแล้วเผาแล้ว
โอ้ยชาวนากิจเสร็จสมบูรณ์สักที
เอา
ชาวนากิจเสร็จละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วประตูขึ้นแล้ว
ตากล้องมาเลยตากล้อง ตากล้อง
โอเคถึงแล้ว โอ้ยได้ผ้ากลับมาอันหนึ่ง <laughs>
ไม่ทิ้งเลย
เอ อทำงานอยู่ จะทำออกยังไง
เจอละ
แล้วไม่เข้าสักทีอะ
เข้าแล้ว
แล้วแมนมันไม่วามาวะ
เออ ทางไหนวะ
อ๋อเนี่ย ปรับกราฟิกสูงได้ยังวะ แม่งอย่างมืดเลยเหี้ย เป็นหลังกันสอนทำได้มืดเลยสัตว์มองไม่เห็น
เออแล้วเขาทำให้มืดเหรอแล้วเรา
อย่ายุ่งกับมัน อย่ายุ่งกับมัน
กูไม่ยุ่งไง ไอ้อะไรไม่รู้
อะไรวะ ผมกดชาติชั่ว เฮ้ยชิบหายใครคนสร้างวะใครเป็นสถาปนิกวะ เออนี่แหละที่กูชอบไอ้เหี้ยผ่านสักที
รถไฟเหาะ
อะไรเนี่ย
ดาบเอ็กคาลิเบอร์
เอ็กคลิเบอร์
กับรถไฟเหาะ
ครับไอ้
แล้วก็เถาวัลย์อันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
โอ้วันพันเกียร์ที่เรียนหลุด
เอา
เฮ้ย save save
save save save เดี๋ยวหลุดอี
save
save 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 กูเหี้ย กูไม่สนมึง เฮ้ยแมลงปอแมลงปอแมลงปอ
ด้านหน้าแมงปอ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 
แมลงปอทอด
12 นาฬิกา
เฮ้ยแมลงปอทอดไอ้
ขอ
ขออยู่ตรงนี้สักหน่อยเนี่ย
มึงอย่าบัง
อะไร
เมาส์กูได้มาใหม่ได้กด สักหน่อยแล้ว
เอ้า
อ๋อ
กูกดคลิกเดียว
ก็ เมาส์มึงก็เหมือนของกูแล้ว
เผาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
แป๊บนึงอยู่ไหนวะ
กูยุ่งแล้ว
ช่วยกูด้วย
อย่าเพิ่ง ฟันอย่าเพิ่งฟัน
ช่วยกูด้วย
รอให้มันขึ้นเป็นสีแดง
เออดูแล้วเขารู้เขาเล่นดูเขาเล่นดีกว่า
ช่วยกูด้วย
<laughs> ช่วยตัวเองเลย
ช่วยกูด้วยกู
เผาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ช่วยกูด้วย
รถไฟเหาะรถไฟเหาะ
ช่วยกูด้วย
ไม่ใช่ว่าไม่ช่วยแต่คือช่วยไม่ได้
มันยังเอาอันมาตะอยู่เมื่อกี้ ไป
ต่อไปทางไหนทางนี้ โอ้ยทางนี้ทางนี้
โทษโทษโทษจามเล็กน้อยทางนี้ทางนี้
เฮ้ยไปแล้วพ่อ
เดี๋ยวเสียบหน่อย เสียบไม่ได้ปะ
ไปแล้วพ่อ
มันตายแล้ว
เขาเล่นมาเขาเล่นมา
เขาเล่น เมาส์กูมันเพิ่งเปลี่ยนใหม่แล้ว
อย่าไปบัง อย่าไปบังอาร์ม
วันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
อ้าวไม่ใช่วะหรือ เดี๋ยว
เฮ้ยยูกิมึงดูดาบดีมันขยับได้ด้วยนะ
เอาลองไหม
เออว่ะ
สองรอบใช่ไหมเนี่ย
เย็ด อาร์มว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
วัดอะ
โอ้
เอ้า
ย
ตากล้องโดนแล้ว โดนมานั่งดูเร็วนั่งดูเร็ว
<laughs>
เอาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ อ่าเรียบร้อย
ลุงซอยเลย
โอเคตาย
ตาย
เรามาทางนี้เมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทาง ทางนั้น อาร์มนำไปเลย
ไอ้นี่อะไรเนี่ย ตะเกียงวิเศษเอ้ยแมงปอ
เจอแมงบอ แมงปอแมงปอ
แม่งปอแม่งปอ
รอบนี้ขอเล่น
เฮ้ยเฮ้ยมันกัดคอกู
กัดคอ
อันนี้บอก
ไปฝั่งนี้ก่อนไหมฝั่งนี้ก่อน
นี่ ขวาขวาขวา
เจอแมงปอ
แมงปอหนึ่งตัวเดี๋ยวจัดการฮะ อยากให้เกมนี้กระโดดมาก
มาดิแค่แมงปอกูมีดาบพิเศษอะไรเหี้ย
ได้มากเลย
เอาติดอะไรวะ
เฮ้ยกระดิ่ง แยกกันทำเลยน่าจะไวกว่า เฮ้ยเหี้ยเผลอตัว
เอ้ยมึงมาทำไมเนี่ยกูเล่นอยู่
ร้อย มาดิเหี้ย จับกูตัวกูไม่ได้หรอกไอ้โง่
เฮ้ยเถาวัลย์พันเกี่ยว
เฮ้ยโยกิกูรู้มันหนีจากการจับกูมาได้ด้วยถ้าเราถอยไปห่างๆ
เออ
ไป
กูจัดการมันอยู่
อยู่ไหนนอก
อันนี้มึงอยู่ไหน
เบลสเลเยอร์เบลสเลเยอร์ตอนเนี้ย
อันนี้ก็คือแยกกันไปแล้วใช่ไหม
เออกูหลงทาง
อืม อ๋อโอเค
ตอนนี้กูคือเบลสเลเยอร์เฮีย
อัน เออแล้วโอเคได้ยินเสียงระฆังอันนึงข้างหน้ามีแมงปอตัวนึงเดี๋ยวจับทอดให้
ปุ๊บ ไม่ได้จับหรอก
โอ้ยกี่ตัวแล้วเนี่ยสองตัว
อ่ะไม่มีเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถเว้ย
เจอระฆังแล้ว
เจอละ ใช่ปะวะ เรือนเก่า
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาแป๊บนึง เสร็จแล้ว
เล่นอย่างวะเขาเล่นแล้ว ค่ายกี่กันอีกกี่อันวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วได้แล้วได้แล้วไป
เฮ้ย
มาที่ประตู
ลองวิ่งมาลองวิ่งมา เอ้ยระวัง PPSD นะ เฮ้ย PPSD
ทำไมวะ
PP กูโดน PPSD
อันนี้กูยังขยับตัวได้อยู่
แต่กูโดน PPSD อ่ะ เฮ้ยมันแดกกู
โอ้ย
ห้ามขยับ
กูโดน
มึงห้ามขยับถ้ามึงเป็น PPSD อ่ะ
รีวิ่งเลย
เราวิ่งอยู่
นนท์มึงห้ามขยับนะถ้ามึงเป็น PPSD
อ๋อ
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
มันเป็นจังหวะของมันเว้ยกูลองดูละ เมื่อกี้ตอนกูขยับกูก็โดนเนี่ย
นะ
อ๋อ เมื่อกี้กูขยับอยู่นึกว่าแม่งจะเดินไม่ได้เลย
เฮีย PPSD กำเริบไปเลย ข้างหลังนนท์ข้างหลัง เออนะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงผิดทาง ใช่เหรอ ทางเนี่ย เฮ้ย PPSD PPSD นนท์ PPSD
ยังไม่พีวี
อะไร PPSD อะอย่ายับนนท์อย่ายับ
อย่าขยับ
เอ้า
มันจะเหลือเหี้ยอะไรล่ะ มาผู้เชี่ยวชาญรู้ทริคแล้ว
อย่าเพิ่งเดิน พี่เบสดีอยู่
ยังไม่หายเลย เฮ้ยไอตัวเดียว โอเคมันไปแล้วไอตัวนั้นไปแล้ว มาดูมาไปอีกฝั่งนึง ไปทางนี้ ต้องรีบเลยก่อนที่ PPSD กันเลิก
มันทำยังไงวะ
เฮ้ยมาเปลี่ยนสัญลักษณ์
อันนี้มันจะให้ตอบเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มันให้ทำสัญลักษณ์ให้ถูกต้องเนี่ย
มาแล้ว
อย่าขยับ
เรียบร้อยผ่าน PPSD ไม่ใช่ตรงจังหวะก็รอแล้ว อ่ามันเกมอ่ะ เอาละ ตามมา
ได้ นนท์ยังอยู่ด้านหลังใช่ไหม
ไม่มันตายละ
อ๋อ เมื่อกี้กูเห็นมันยืนอยู่
ไม่เมื่อกี้มันนนน่าจะกดผิดจังหวะไอ้เหี้ยมันเลยตาย
กูก็กดผิดจังหวะแต่กูก็ขยับไปแอบมุมๆอ่ะ
ไม่รู้มันน่าจะตาบอดเองมั้ง
แล้ว อืม
มันตัวมันเหมือนปลาหมึกเลยเหี้ยถ้าตอนที่กูไปดูนะ